คริสหอวังนะคะ รับบทเป็นมะขินในเรื่องอีติ๋มตายแน่ค่ะสำหรับตัวมะขินเองนะคะมะขินก็จะเป็น character ที่แบบน่ารักน่ารัก innocent จริงใจแล้วก็ แคร์คนรอบข้างค่ะ โดยเฉพาะคนที่ เขาสนิทด้วย อย่างเช่น ตึงเจ๊จุก พี่เงาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องก็มะขินน่ารักค่ะ ไม่เคยถามตรงๆค่ะ แต่ว่าเหมือนตอนที่พอมา fitting ลองเสื้อผ้ามาลองเล่นบทกันนะคะ ก็มีการถ่ายรูป ก็หันไปถามพี่โน้ตบอกว่าพี่โน้ตหนูต้องทำหน้ายังไงหนูต้องทำหน้าแบบงงๆหน่อยไหมทำหน้าเฉยๆไหมหรือว่าทำหน้ายังไง พี่โน้ตบอก แกไม่ต้องทำหน้าอะไรเลย เป็นที่เป็นแบบที่เป็นอยู่อะดีแล้วหนูก็ คืออะไรเป็นแบบที่เป็นอยู่อะดีแล้ว คือหนูหน้าเหมือนชาวเขาเหรอหนูก็กลับไปนึกค่ะหันไปดูน้องสาวหันไปดูคุณพ่อคุณแม่ เราอาจจะเป็นชาวเขาจริงๆก็ได้ ไม่ถึงขั้นไปอยู่บนเขากับชาวเขานะคะ แต่ว่ามีการไปเสาะหาการพูด วิธีการพูด เช่นการออกเสียงบางคำอย่างเงี้ยค่ะ ที่บ้านก็จะมีพี่เลี้ยงเป็นคนพม่า ข้างบ้านก็จะมีพี่เลี้ยงเป็นคนพม่า หนูเนี่ยก็จะไปนั่งสืบเสาะวิธีการพูดของเขา วิธีการ reaction ของเขาเล็กน้อยค่ะ ก็จะได้รู้ accent ของเขาเวลาแสดงจะได้เอาของเขามา ไอซีนอารมณ์ที่ ยากๆมี ซีนหนึ่งค่ะ ตอนที่อยู่ที่พัทยา เป็นซีนที่ ยาวหน่อยค่ะ เป็นเดินเข้ามาตอนแรกคือถือจดหมายของ Itemi เข้ามา แล้วก็ คือตัวมะขินเนี่ยแอบชอบตึง มะขินก็จะต้อง คือคริสอะค่ะ ต้องทำอารมณ์เหมือนมันขัดแย้งในตัวเองอะค่ะ คือเราแอบชอบตึง แต่ว่าเราเนี่ยมีจดหมายที่ Itemi ฝากมาให้ตึงเนี่ย หนึ่งเราควรจะ ไม่อยากให้ แบบเป็นงอนงอนนิดนึง แต่ก็ต้องเอามาให้ หรือ แบบเนี่ยหน้าตึงฉันมีของดี ฉันต้องเอาของแบบมาให้นะ ฉันมีของดี เธอต้องทำดีกับฉัน มันมีสองอันนะคะในอารมณ์เดียวกัน เสร็จแล้วสักพักก็คือเหมือนพอยืดอันนั้นเป็นอันที่หนึ่งใช่ไหมคะ ต่อเนื่องกันในซีนเดียวกันก็คือพอให้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็โดนตึงว่ากลับมาเหมือนตามปกติที่ตึงจะว่ามะขิน โอ้ยไม่รู้เรื่องเลยมะขิน แล้วตัวมะขินเนี่ยก็ต้องเป็นอารมณ์เหมือน งอนนิดๆแต่ไม่งอนมาก เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรเราอยู่แล้ว ก็โดนด่าเป็นประจำอยู่แล้ว แต่งอนนิดนึงนะคริสก็ มันขัดแย้งอะค่ะ เพราะว่าคริสยังไม่แยกไม่ค่อยเก่งมากคริสก็เลย อันนั้นน่ายากที่สุดสำหรับคริสค่ะคริสชอบการทำงานของพี่ต้อมมากค่ะ คือเป็นผู้กำกับที่ สนุกแล้วทำให้คนที่อยู่ในกองทุกคนไม่เครียด คือไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ คนเสิร์ฟน้ำจนถึง โปรดิวเซอร์กองทุกคนอารมณ์ดีหมดเลยค่ะ เพราะเวลาคริสมากองเนี่ยเขานัดคริส3 โมงเงี้ยคริสอยากมาสักเที่ยงด้วยซ้ำอยากจะมานั่งเล่นก่อนเงี้ยเพราะทุกคนน่ารักมากสนุกมากค่ะ ส่วนพี่โน้ตนี่ก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าแบบพี่เขาฮาเขาก็เปิดเดี่ยวไมโครโฟนตลอดเวลาค่ะนั่งว่างๆทานข้าวเขาก็จะเริ่มเล่าเรื่องอะไรสักอย่างแล้วก็ทุกคนก็เล่าอบอุ่นมากค่ะ หนังเรื่องอีติ๋มตายแน่นะคะก็เป็นหนังเรื่องแรกของคริสค่ะ ถ้าถามว่าต้องเจออะไรบ้างเนี่ยจริงๆแล้วหนังเรื่องแรกของหลายๆคนเนี่ยก็ อาจจะเป็นแบบอุ้ยเนี่ยได้ออกมาเป็นแบบสวยๆเท่ๆเป็นหนังตลกเป็นหนังอะไรแต่ว่าสำหรับตัวคริสนะคะอันนี้เป็น character ที่โอ้โหมันแตกต่างจากตัวคริสมากแล้วก็ การถ่ายเนี่ยสนุกมากค่ะนี่คือประสบการณ์ที่คริสเจอแต่ว่าสิ่งที่ยากสำหรับคริสก็คือการที่ต้องแสดงเป็นชาวเขาและต้องแสดงให้เหมือนด้วยแต่ว่าชาวเขาที่ไม่ได้อยู่บนเขานะคะชาวเขาที่อยู่ในเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ่ายอย่างตอนถ่ายพัทยาอย่างนี้นะคะโอ้ คนเยอะมากค่ะแล้วคริสก็ คือหนึ่งเนี่ยคนก็มองเอ๊ะนั่นคริสหอวังแบบทำไมเป็นแบบชาวเขาหนึ่งคริสเขินเล็กน้อยนะคะเพราะว่าคริสแบบไม่เคยเจอคนเยอะๆแบบนี้อย่างตอนถ่ายโฆษณาอย่างเงี้ยก็จะมีแบบฉากกั้นก็จะไม่ให้คนเข้าอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับตอนถ่ายหนังเนี่ยมันก็จะมีคนเดินไปเดินมาเขาไม่มีฉากกั้นคริสก็ ตื่นเต้นเล็กน้อยค่ะแต่ว่าคริสก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ อยากไปดูคริสในเวอร์ชั่นแบบชาวเขาแบบนี้นะคะอย่าลืมไปดูอีติ๋มตายแน่ค่ะ